หนูตัวแรกนะคะวันนี้
ไหวไหม
ไหว
มันคือฮ้อนแต่ละ
อ่ะ เพิ่งออกจาก ระวังลวกปาก
ทั้งหวานทั้งมัน ไส้อะไรเนี่ย
นะ
มันบะ
มันม่วง
มันม่วง แป้งก็มันม่วง
ใช่
ไส้ก็มันม่วง
ใช่ ดับเบิลมันม่วง
กินทั้งง่วงเลย
ม่วงไม่ใช่ง่วง
อ๋อ
อ๋อ เขาทำไง จะได้รู้ว่าอากาศหนาว
อ่ะ มันฮ้อนเลย มันต้องคบกัน
อม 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 อม
เบิ่งมา
พึ่ง พึ่ง
ไม่ใช่ ใช่ ไส้ข้าวโพด
มันไส้ข้าวโพด มันไม่ค่อยอมเท่าไหร่ อมความร้อน
นะ นะ
นี่มัน
ไส้เน้นๆ มันม่วง ขนมครกไส้ทะลัก
ใช่
มันบ่เท่าฮ้อนเลย
ไม่กล้าเคี้ยวบ่
รสชาติเดียวกัน แซ่บ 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 หวานได้ มันได้
วันนี้รอหน้าตาอย่างเดียว
เบาหวานก็สิขึ้นบัดนี้แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกว่า ถาดแรกเจ้ากินได้อ เพิ่นว่า โอ้ย มาเด้อ ใครจะมากินนะ แวะมา มากินนำกัน แวะมา แวะมา มากินนำกันเด้อ
จริงนะ
เอาอีหลีได้นี่นะ ผ่านมาสิ
ผ่านมา
ผ่านมาจอดหน้าบ้านก็ได้ แล้วสิถือออกไปให้ชิมอยู่หน้าบ้านเด้อ
โอเค
มาเลย มาเลย โอเค
โย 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 โย